คุณเขมมาสอนครับนี่คืออุปกรณ์นะครับที่ผู้ทุจริตสอบตำรวจนะครับพกเข้าไปนะฮะต้องบอกว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเมื่อก่อนนั้นถือว่าเป็นชิ้นส่วนหนึ่งนะครับในแพ็คลิงก์หรือว่าโฟนลิงก์นะครับที่ใช้อยู่แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มาใช้ในกับระบบโทรศัพท์เป็นระบบสั่นนะฮะซึ่งต้องบอกว่าสามารถตั้งระยะเวลาได้ว่าจะสั่นยาวหรือว่าสั่นสั้นนะฮะพอผ่าออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับข้างในก็จะมีชิปนะฮะมีถ่านคล้ายๆถ่านนาฬิกาอยู่นะครับตรงนี้นะครับถือว่า เป็นการทุจริตอย่างหนึ่งนะฮะที่เมื่อวานนี้นะครับตำรวจภูธรภาค 2 นั้นจับได้ถึง 96 คนนะครับในการสอบตำรวจชั้นประทวนครับ
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 2 บอกนะครับว่าการสอบเข้าเป็นตำรวจชั้นประทวนจะต้องมีการตรวจร่างกายด้วยมือและเครื่องสแกนทุกคนก่อนเข้าห้องสอบและการสอบครั้งนี้ผู้สอบจะต้องปฏิบัติตามระเบียบคือสวมเสื้อยืดและสวมกางเกงวอร์มเพื่อเข้าห้องสอบแต่สุดท้ายก็มีผู้ทุจริตติดเครื่องส่งสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ซุกไว้ในร่องก้นและอวัยวะเพศพร้อมที่จะรับสัญญาณจากผู้ส่งด้วยวิธีที่ตกลงกันไว้
เมื่อคืนผมก็ไปวิเคราะห์ดูว่าที่เราทั้งสลับข้อแล้วเราก็ทำไปทั้ง10ชุดแล้ว แล้วที่เขาบอกว่าทำไงที่จะสามารถให้ส่งสัญญาณครั้งเดียวเนี่ย ให้ได้ทั้ง10ชุดเด็กที่ข้อสอบต่างกัน
อืม
นะครับของเขาเนี่ยใช้กลวิธีก็คือ ดูจากคำถาม
ครับ
ของแต่ละข้อเนี่ยแต่ละหมวดวิชาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันพูดง่ายถ้าเรานับพยัญชนะก็ได้แต่ของเขาจะเอาง่ายก็คือนับจากสระตัวบน ข้ออย่างเช่นข้อ1นะครับข้อ1เนี่ยเขาก็จะนับสระแต่ละข้อเนี่ยสระตัวบนก็คือสระไอสระอะสระอัมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเขาจะนับสระข้างบนก่อนแล้วเขียนไว้เพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยจะไปอยู่ข้อนี้ จะไปอยู่ในข้อไหนของใครก็ได้ใช่ไหมฮะแต่สระเนี่ยสระตัวบนมันจะต้องเท่ากัน
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 บอกว่าทุกครั้งที่มีการสอบตำรวจได้มีการเข้มงวดกวดขันการทุจริตทุกปีโดยปีนี้พบว่ามีผู้ทุจริตจำนวนมากและพอจะทราบเบาะแสแล้วว่าใครเป็นผู้ดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ชิ้นนี้ซึ่งไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ถ้ารู้ว่าไปเกี่ยวข้องจะถูกดำเนินการทางวินัยและอาญาด้วยเช่นกัน
ลองครับในกรณีที่เขาต้องเสียเงินถึงว่าหลักแสนบาทเนี่ยแสดงว่าข้อสอบเนี่ยมันจะมีการหลุดออกมาไหมฮะ
ครับ ผมเชื่อว่าไม่หลุดแต่ว่า
ถึงกระบวนการคนที่ทำตัวนี้
แต่ว่ามันก็ไม่ทราบว่าคือ ผมมีความเชื่อมั่น ในผู้ที่ในกระบวนการของเรานะครับว่าเราเนี่ยเรื่องการทุจริตเราไม่มีแน่นอนถ้ามีทุจริตเราจะมีการจับอย่างนี้เหรอ
ตรงนี้อุรองมองว่ากระทบกับตำรวจไหมครับ
นะครับ ไม่กระทบอะครับ
เพราะว่าประเด็นเขาคืออยากจะสอบเป็นตำรวจอยากเป็นตำรวจแต่เขาทุจริตโดยใช้เครื่อง
ผมว่าเพราะว่า อ๋อก็อันนี้แค่คิดก็ผิดแล้ว แค่คนที่คิดจะเป็นตำรวจแล้วคิดทุจริตเนี่ยแค่คิดก็ผิดแล้วนะครับว่าเพราะว่าตำรวจเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จะต้องอยู่กับประชาชน เป็นหน่วยงานที่จะต้องสัมผัสกับประชาชนทำงานกับประชาชน ถ้าคิดทุจริตครั้งแรกก็ต้องไป เอาคืนจากประชาชน ประชาชนก็เดือดร้อนนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่สิ่งดีเลย เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเลย
ในสนามสอบของตำรวจภูธรภาค 2 อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โรงเรียนชนกัญญานุกูล จับผู้สอบทุจริตได้ 30 คน โรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์จับผู้สอบทุจริตได้ 66 คน รวมทั้งหมด 96 คน ยังไม่รวมในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5 และภาค 6 ก็พบการทุจริตแบบเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดที่ถูกจับได้จะเป็นผู้เลือกสอบในสายปราบปรามทั้งสิ้น โดยผู้สอบจะเสียเงิน 5,000 ถึง 30,000 บาท เป็นค่าอุปกรณ์ส่งสัญญาณ และถ้าสอบได้จะต้องจ่ายถึงหลักหลายแสนบาทตามข้อตกลง อันเอกพลปิญโยถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร ฮาร์ดคอข่าว รายงานครับ